สบายดีพี่น้องสุขู่สุขคนตอนนั้นตอนนี้นินตาก็มานั่งเงินครัวดังไฟดังไฟกำลังจะต้มไข่ต้มไข่ต้มน้ำต้มน้ำกินแบบมันมีซาเป็นแบบซาเราจะมาเอามาต้มกินน้ำต้ม เอามาบ้านได้กินน้ำต้มมาได้กินน้ำเดิมแล้วไตรต้มน้ำไตต้มน้ำเด้อพี่น้องอันนี้ก็คือใบใบซาเอามาต้มน้ำต้มน้ำกินใช่มใหมใช้ชีวิตแบบบ้นาน ต้มไข่ก่อนต้มไข่สองน่วยกินก่อนแล้วจังมาต้มนั่งเอาหมอ้อหม้อซึ่งหม,อม้อนี้ใหญ่เลยต้มไข่สองน่วยก็ได้มีหม้อน้อยก็เอาหม้อนี้ใช่นี้ต้มไข่สองน่วยต้มไข่กินเลนดังไฟต้มกลับมาบ้านได้ดังไฟดังฟื้น บราณสมบมีเตาแก็เตาเตาอย่างนีเแต่เตาฟืนดังฟืนดังไฟใส่ฟืนเขาว่าเสบกว่าเตาแก๊เบึงล้านหรือว่าล้าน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 สบายดีน้องต้นหอม

เอาไปหนึ่งก็ได้เอาไปเผาเอาไปหนึ่งก็ได้เอี๋ดีเพลินวานเอาไปหนึ่งเอาไปเผาแซ่บกล้วยเขาเอิ้นกล้วยอย่างวะกล้วยกายกล้วยกายเขาเอิ้นกล้วยกายนี่นะกล้วยเชียบกล้วยกายกล้วยกายอยู่กับสาวน้อยสาวน้อยกินกล้วยอ้า

<c oughs> สาวน้อยอระ,ะยากาศบ้านเมื่อนี้มีคนบักลายเลยมึงแม่อ,อันนี้ก็สาวแต่งหมอเมื่อนี้ก็มาันนางคุยกันเล่นสองสองสาวสองสาวนั่งกับสาวแต่งหม,ม้อน่งคุยกันเล่นบุมี่ยัยงลายบ่มี่ยัยงว่าวดอกมาทักทาย ทุกคนทักทายทุกคนแตงโมแตงโ,โ,โมเจ้าเห็ดอย่างยูก <c oughs> ำลังเห็ดอย่างอยู่เยเฮ้เขาก็หายใจตลอดทั้งแหล่หายใจก็ตายแล้วก็ก็อกไป พาพาทาพระนามแมาเดินสซนจนสาวแล้วอิ่มใจโอ้ยห้องเพลงมันอย่างห้องห้องกับห้องมันสุดเพลงโอ้ห้องห้องกะอนห้องมันสุดเพลงห้องห้องเพลงหนึ่งห้องด้เดียวจะไปต่อเพลงนึงอีกแล้วยืนใจน้อยคิดหอดู้บ้าถามแต่ยินเอฟซีทุกคนที่ถามว่าแตงโมยันใดซีมาทายละครซันอีโอซันดี หาพระเอกอยู่จ้ะหาได้หรือยังกลังสิตั้งซ่องไม่ยู่หาได้ละโบกลังสิเล่นไม่ยู่บาอนี้หาได้ละโบพระเอกนะก็งั้นหาบ่ได้ก็เลยบ่ได้ไปค่ะแม่นบ่ะจะเลื่อมือเจ้าบม่ได้หาหรือเจ้าอยู่เตือนไปบอกว่าคอยมาหาเจ้าอยู่เตือนอ่านทางโทรศัพท์เนาะแน่นบะอ๋อกัะบื้องยังเบ้าอะไรดอกอ่า อันนี้เข้ากับขอ,อฟิตติดตามช่องบินตาสาวเสยยะนะค่ะช่องนี้ยังช่องน้ำเน็ดช่องยังแตงโม,งโมสาวเส,วสญญยยะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องเฮนเดอร์ทุกคนขอเป็นกำลังใจใเฮนเอ่์คลิปนี้ก็คงไวส้สนนะิทกอนเนาะสองสาวนี่ก็ขอลาไปก่อน Saya berasa selesa.